ต่อจ้ะ หายใจยังไม่ออกเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรผู้จัดการบอกให้หายใจเข้าเอาแม่ ขออนุญาตนะครับ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝันวันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจว่ารักแท้ มันเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ขอบคุณจ้าโบกมือกันหน่อยจ้าแม่จ๋าให้รู้ว่าเราอยู่ที่นี่กันนะครับ ขอบคุณฝั่งขวามือด้วยครับขอบคุณครับ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกันเสื้อขาวด้านหลังสุดยอดมากวันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝันวันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจว่ารักแท้ มันเป็นแบบไห วันนี้เรานั้นได้คำตอบแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมเพียงซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่ไม่เหนื่อยล้าต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแค่ใจ วันนี้เรานั้นได้คำตอบ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับ จริงๆวันนี้เราก็อยากร้องเพลงไวๆแบบอยากเต้นอยากสนุกกับแม่ๆมากๆเลยเพราะว่าทุกๆเวทีที่เราไปเราก็แบบม่วนกันเต็มหน้าเวทีเลยแต่ว่าวันนี้ด้วยสุขภาพร่างกายต้องขออภัยจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขออนุญาตเอาเพลงช้ามาร้องให้ฟังกันแล้วกันนะจ๊ะใจสารภาพครับ มีมีคนช่วยร้องไหมจ๊ะ แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ คงต้องเลือนหายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวตามใจ อ่อนไหว เผลอใจให้เธอเต็ม ขอบคุณเวลา นำพาใกล้ชิดกัน จากเธออยู่ใกล้กัน ไม่ก้าวห่างกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิดไม่อยากได้ยินคำว่า ไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่นะ เพราะใจทรมาน บ่อยากจะผ่านสิ้นลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักชา ก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดๆที่ผ่านพ้นมา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่นะ เพราะใจต้องทรมาน บ่อยากจะผ่าน สิ้นลม ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับจริงๆน้องเพชร ขอบคุณมากครับจริงๆน้องเพชรไม่อยากแบบให้แม่ๆเห็นภาพว่าผู้ชายร้องเพลงแบบไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่า มันเลือกไม่ได้จริงๆนะครับขอโทษด้วยนะแม่จ๋าหลังจากวันนี้ก็เดี๋ยวพบกันนะครับวันนี้น้องเพชรต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้านะครับลูกทุ่งมหานครนะครับที่มอบโอกาสมอบเวทีนี้ให้น้องเพชรได้มายืนตรงนี้นะครับได้มาทำการแสดงให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกๆท่านทุกๆคนได้ได้ชมกันนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทางค่ายสังกัดน้องเพชรด้วยนะครับแกรมมี่โกลด์นะครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณทางต้นสังกัดนะครับแกรมมี่โกลด์รวมไปถึงพี่ตุ้ยด้วยนะครับนี่เลย พี อาร์ น้องเพชรมีอะไรแม่แม่ฝากพี่คนนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะที่กล้ามโตๆเนี่ย <laughs> เพราะว่าคนนี้เลยที่จะเป็นคนคอยช่วยเหลือน้องเพชรครับแม่จ๋า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ ทำไมนะครับแม่จ๋า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆจ้ะแม่แม่จ๋าขอกำลังใจให้อีกสักรอบได้ไหมเสียงดังๆหน่อยเลย ขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอดจริงขอบคุณมากมากเลยนะครับ รับไหวครับต้องไหวอยู่แล้วครับแม่ เพราะว่า เออเป็น